ล่ะเอา น้องแซมไป เดี๋ยวโทรหาพี่เรวัตก่อนเสียบเสียบปล่อยไส้ยาวนะ ไม่พลื้อไม่พลื้อไม่พลื้อ เปิดเพลงไปก่อนยังไม่เสร็จดี นะว่ามอบทุนการศึกษา หกศูนย์เหมือนเหมือนว่าแต่ว่าอสมทแต่ว่าที่อสมทมีหนึ่งนะ นะกราบกราบ เอา เข้ารายการแล้วนะ ไปยังนั้นปกโก้ไปเลยยัง
ไม่เป็นไรนั่ง
ไม่ไม่ไม่ต้องช้างแล้วปล่อยมานี่
ไม่เดี๋ยวไม่รู้
มันไปยังไปแล้วใช่ไหม ไปแล้วนะ ไปแล้วนะครับ กดกดไอ้อันในถึงไงยังถึงไงไม่ไม่ชงไม่อะ โอเคนะถึงไงนะ ครับท่านผู้ฟังครับกลับเข้าสู่ช่วงของ ไม่เอาไม่เอา ลืมไปแรงตาย <laughs> ครับท่านผู้ฟังครับเรากลับมาเข้าสู่ เราข้าวเช้านี้นะครับช่วงที่สองนะครับนี่เราก็มาอยู่กันที่ห้องประชุมนะครับที่ห้องประชุมของอาคารอเนกประสงค์ของโรงเรียนอนุบาลสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้ตอนนี้บรรยากาศก็ยังเรียกว่ามีนักเรียนที่มารับทุนทางการศึกษานะครับก็เริ่มทยอยมาลงทะเบียนกันแล้วนะครับนี่ก็มากันไล่โรงเรียนนะครับก็ ในส่วนของทางวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีนะครับตอนนี้ก็เรียกว่าตั้งครัวพร้อมนะครับเดี๋ยวก็ช่วงผักเถียงผักเถียงนี่พอว่าผักเถียงถึงเดียวก็เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวผัดไทยนะครับให้กับนักเรียนที่มารับทุนแล้วก็คุณครูที่มากับนักเรียนนะครับแล้วก็อุปกรณ์การกีฬาต่างๆตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับที่จะ ในการที่จะมอบทุนนะครับแล้วก็มอบอุปกรณ์กีฬานะครับแต่ว่าตอนนี้เราอยู่กับท่านผอ.มีศักมีศักดิ์ศรีรักษานะครับผอ.โรงเรียนรัฐประชานุเคราะห์แต่ว่าที่เท่าได้นิดเดียวตั้งในแต่แต่ไอ้ผอ.เกลงเองว่านะครับผมครับสวัสดีครับผอ.ครับ
ดีครับ อ่าผมพอมีศักดิ์เสียกล้า ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่สิบสองครับอยู่บ้านนาซ่านครับ
เอา อายุบานาซานนะครับ
ครับ
ครับอ่าก็ให้ทางผอ.มีศักดิ์ช่วยแนะนำโรงเรียนรัฐประชานุเคราะห์ สิบสอง
ก็โรงเรียนราชประชานุเคราะห์สิบสองนะครับ
ครับ
อยู่ที่ตำบลพลูพลีอำเภอบ้านนาซ่านจังหวัดสุราษฎร์ธานี
อ่าครับ ครับผม
เป็นโรงเรียนในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับเพราะว่าเกิดจากพายุแฮเรียตที่เล่มตะลุมพุกนะครับตอนนั้นก็พศสองพันห้าร้อยห้า
ครับ โอ้ ครับครับครับ ครับ
คือพายุแฮเรียตที่เล่มตะลุมพุกและก็ส่งผลมาทำให้ นครศรีธรรมราชนะครับโดนไปเยอะแยะโดยเฉพาะที่เล่มนะครับบ้านไผ่เล่ม
อืม ครับครับ
แล้วก็ที่โรงเรียนวัดทุกคนตาวัดที่พลูพลี
อืมอืมอืม
ซึ่งเป็นชื่อเดิมของราชประชานุเคราะห์สิบสองก็โดนด้วย
ครับ ครับครับครับ
ทีนี้ในพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกนะครับ
ครับผม
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาราชไอตระมาภูปุญญเดชรัชกาลที่เก้า
ครับครับ
พระองค์ก็ได้ส่งก่อตั้ง มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ขึ้นมาในสองอาทุนกเพื่อต้องการช่วยเหลือประชาชนที่โดนอุทกภัยวาตภัยในครั้งนี้นะครับ
อืม อืม
และก็ได้รับโรงเรียน วัดทุกคนตาวาสเป็นราชประชานุเคราะห์ที่สิบสอง
ครับ
มาเป็นโรงเรียนในพระบรมราชูปถัมภ์
ครับผม
และก็ เมื่อวันที่สิบสาม สิบหกพฤษภาคมสองพันสิบสามเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและก็พระราชินีนาถเนี่ยก็ได้เสด็จมาเยี่ยมพระสงฆ์นิกรและประชาชนและก็นักเรียนที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์สิบสอง
อืม
นับเป็นความปลาบปลื้มของ พี่น้องชาวพลูพลีเป็นอย่างยิ่ง
ครับครับ
แล้วก็ปีสิบเก้าครับก็มาอีกครั้งครับมาที่วัดทุกคนตาวาสจึงอยู่ติดกันนะครับ
อืม อ๋อครับ
เพื่อมาทุนธรรมกับพระอาจารย์จำเนียนแต่ท่านไม่อยู่กับท่านก็ย้ายไปอยู่ที่
อืมอืมอืม
วัดทำเสื้อที่กระบี่ครับ
อ๋อ
ถือว่ามาสองครั้ง ทำให้พี่น้องชาวพลูพลีมีโอกาสต้อนรับท่าน และก่อนตรงนี้ที่พระองค์มาเนี่ยก็มีหลักฐานนะครับและก็ได้บันทึก ในของสุราษฎร์เมืองสุราษฎร์เลยครับ
ครับครับ อันนี้ก็ก็เป็นประวัติคร่าวๆของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สิบสองนะครับที่บ้านนาซานอยู่พลูพลีตำบลพลูพลีนะครับอันนี้ก็เรียกว่าพลูพลีนี่ก็คือบ้านเดิมของตานัวนาเกษมแก้วอ่อนนะครับตอนนี้
วัดขาว ใช้เป็นทิศราชประชานุเคราะห์ได้ครับ
อ๋อ
ท่านพ่อเกษมก็เป็นทิศของราชประชานุเคราะห์สิบสองได้ครับ
ศิษย์เก่า อ๋ออ่าแกก็ตอนนี้ไปอยู่ที่พังงานะครับอสมทพังงาถึงเช้านี้นะครับอ่าตอนนี้ก็มีทา ทางท่านอาจารย์นะครับจากโรงเรียนต่างๆนะครับก็ทยอยนะครับ เดินทางมารับทุนทางการศึกษากันครั้นแล้วล่ะครับก็ทยอยกันมาเรื่อยแต่ว่าเจ้าหน้าที่ของอสมทเรานี้ก็ <coughs> กำลังเดินทางมาอยู่นะครับก็มีหลายฐานที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับแต่ว่าฝ่ายรับลงทะเบียนนี่ก็ยังยังนะครับเอาเป็นว่าท่านผอครับที่โรงเรียนตอนนี้นะครับอยากให้ท่านผอได้เล่าให้ท่านผู้ฟังทางบ้านได้ฟังสักนิดหนึ่งว่าการจัดการศึกษานะครับเพื่อที่จะ เป็นโรงเรียนที่เรียกว่าได้รับ พระมหากรุณาธิคุณจากในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่งในส่วนของการจัดการศึกษาการเรียนการสอนของครูอาจารย์ในที่โรงเรียนนี้ปัจจุบันนี้เป็นพรื้บ้างครับผอ
ครับก็ตามนโยบายของอดีตท่านนายกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับคือ ท่านวันเกวัจโจไตครับถึงท่านได้ถึงอารัญญกรรมไปแล้ว
ครับ
แต่ก็ได้วางนโยบายเด็ก ราชประชานุเคราะห์ท่านบอกว่า ถึงไม่เก่งค่อยเป็นคนดีนะครับ
ครับ
ตอนนี้ทางโรงเรียนก็เลยได้มีโครงการคิดพอเพียงเข้ามาใช้ในโรงเรียนโดยคุณครูและเด็กก็ได้นำหลักปรัชญาที่พอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนำมาใช้นะครับเพราะว่า
อืม ครับ
เด็กเราเป็นเด็กยากจนนะครับ
ครับ
เป็นเด็กที่ว่าได้ต้องช่วยเหลือเยอะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งมูลที่ราชประชานุเคราะห์เขาก็ได้ส่งเสริมมางบประมาณมาสนับสนุน
อืม ครับ
และก็องค์กรต่างๆในธุระครับนักธุรกิจต่างๆในก็ได้ช่วยเหลือมาเยอะ
อ่า ครับครับ
เพราะว่าถือว่าทำเพื่อพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเพราะเป็นโรงเรียนของท่านนะครับ
อืม ครับผม
ซึ่งทางเราก็มีความภูมิใจ
ครับผม
ที่หลายองค์กรได้เข้ามาช่วยเหลือ
ครับครับ
คือทางโรงเรียนนี้พยายามเน้นนะครับเน้นในเรื่องของความเป็นคนดีครับ
ครับ
เราก็ได้มีการอบรมคุณธรรมจริยธรรมมีการปลูกฝังให้เด็กในเรื่องการทำความดี
อืม ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในทุกวันพระเนี่ย ผมในฐานะผมในการโรงเรียนก็ได้พานักเรียนและคณะครูไปทำบุญตักบาตรในวันพระ
อืมอืม
เป็นทุกๆทุกวันพระที่ไม่ตรงทุกอาทิตย์นะครับ
ครับผมครับ
นี่คือแนวทางในการดำเนินงานของผมครับ
ครับผมครับปัจจุบันนี้มีนักเรียนอยู่เท่าใดครับพ่อครับ
ร้อยห้าสิบคนครับ
ครับ ก็ก็พอสมควรนะครับ
ครับ
ครับคุณภาพของเด็กเราก็ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วเพราะว่าคุณครูอาจารย์
ขนาดกลาง ก็พ้นการ พ้นการสอบโอเน็ตหมอซ้ำนะครับ
อ่า
ในห้าสิบแปดโรงของหมุนคือปันนี้ครับ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ตอนนี้มีห้าสิบแปดโรง โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่สองโคตานี้ได้ไอโอเน็ตหมอสร้างอันดับหนึ่งมาสามปีซ้อนเลยครับ
อืม ครับผมโอ
ได้รางวัลจากมูลที่มาปีละห้าหมื่นบาททุกปีครับ
้ โอ้ครับผม
ปีนี้ก็ได้สามปีซ้อนเลยครับ
<laughs> เอายินดีกันนะครับพ่อครับนี่แหละครับเป็นโรงเรียนข้างนอกนะครับแต่ก็ผลิตนักเรียนที่มีคุณภาพนะครับให้กับสังคมมาตลอดนะครับนี่ก็เป็นโรงเรียนดีอีกโรงเรียนหนึ่งนะครับที่วันนี้ทางผอมีศักดิ์นะครับก็นำนักเรียนมาได้รับทุนการศึกษานะครับที่ทุนนี้นะครับก็ต้องบอกท่านผอนะครับว่าเป็นทุนที่ทางเป็นเงินบริจาคนะครับที่ประชาชนมอบผ่านมากับทางบมจอสมท ท่านพ่อมีความรู้สึกเหมือนเพื่อนบ้างกับกับโครงการที่วันนี้ที่ได้รับทุนการศึกษานะครับที่ว่ามีเด็กนักเรียนได้รับทุนการศึกษาวันนี้อะไรครับพ่อครับ
ครับก็ผมได้เรียนเลยว่าเด็กนักเรียนที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่สองส่วนใหญ่ไปที่เปอร์เซ็นต์ครับตามข้อมูลนี้เป็นเด็กยากจนครับ
ครับครับ
ถึงถึงเป็นนโยบายของทางมูลที่ราชประชาว่า
ครับ
จะช่วยเหลือเด็กยากจนเหล่านี้
เออ
ซึ่งได้รับการดำเนินจากอสมทเพื่อเป็นบุญกุศลของเด็กนะครับที่ว่าได้การช่วยเหลือครับซึ่งเราได้คัดเด็กที่ว่า
ครับผม
ยากจนนะครับแล้วก็เป็นเด็กดีเด็กคนนี้ที่มารับทุนวันนี้ก็เป็นนักกีฬาของอำเภอนะครับ
อ๋อครับผม
มีความสามารถในเรื่องของกรีฑา
อ๋อครับผม
ก็เลยคัดได้มารับทุนในครั้งนี้ครับ
อ๋ออ่านักเรียนนี่เป็นกีฬาประเภทไหนอะครับพ่อครับ
วิ่งแปดแปดสิบกับร้อยได้ทีหนึ่งนะครับ
อ๋อที่หนึ่งของอำเภอ
ของ ครับ
โอ้ก็ที่เรียกว่าไม่ธรรมดานะครับเก่งเก่งเก่งเพราะว่าที่สุราษฎร์เรานะเรื่องกรีฑานะ เราผลิตนักกรีฑาที่จะไปรับใช้มีตอนนี้ติดทีมชงทีมชาติเนี่ยนะครับ หลายคนแล้วนะครับ
จางเพื่ออยู่ในป่าอยู่เลยครับ
<laughs> ก็เอาใจช่วยให้น้องได้ไปถึงทีมชาติให้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับก็ต้องขอบคุณผอ.มีศักดิ์ศรีรักษานะครับท่านผอ.โรงเรียนราชประชานุเคราะห์นะครับสิบสองพรูพรีบ้านนาซานนะครับอันนี้ท่านอาจารย์ก็มานั่งคุยมานั่งเล่นกันหัวเช้านี้นะครับไอ้เอ่อนี่พอยังเหลืออีกเท่าใดกระเทียนนะครับ
ห้าปีครับ
โอ้โหตั้งห้าปีแสดงว่าท่านนี่ยังมีเวลาที่จะ
อยู่อยู่ที่ราชประชานุเคราะห์ร่องสิบแปดปีเลยครับ
ทำงาน โอ้โหครับ
ไม่ได้ย้ายไปไหนเลย
แล้วก็จะอยู่ที่นี่ตลอดมา
ครับครับ
<laughs> จนเกษียณอายุแล้ว
นอกจากนายย้ายนะ
<laughs> อันนี้ก็แล้วแต่ผู้บริหารนะครับเห็นความสามารถเดี๋ยวอาจจะให้ไปอยู่ที่โรงเรียนที่ใหญ่ๆขึ้นเรื่อยๆขึ้นนะเออก็แกก็ทำมานานแล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นบุคคลทรัพยากรบุคคลที่ทรงคุณค่านะครับของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับนี่ก็รุ่นเดียวกับหัวหน้าเกษม
ครับคนเดียวครับ
หัวหน้าเทมเราก็เลิกอีกห้าปีเกษียณเหมือนกันนะ <laughs> ครับอ่านะครับคุณผู้ฟังนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่ห้องประชุมห้องอาคารอเนกประสงค์นะครับที่โรงเรียนอนุบาลสุราษฎร์ธานีลมเย็นสบายนะครับลมพัด คือที่นี่เป็นอาคารโล่งนะครับมันก็เลยทำให้ลมนี่พัด ผ่านเข้ามาได้สบายๆนะครับนี่ก็ถือว่าเช้านี้นะครับบรรยากาศก็ตอนนี้มีนักเรียน ทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับมาลงทะเบียนกันนะครับตอนนี้ทางทีมงานของวิทยาลัยอาชีวศึกษานะครับวันนี้ก็เรียกว่ามาทำอาหารนะครับสามารถเป็นก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับเอามาเลี้ยงตอนตอนเซตนะครับพอเซตพิธีนะครับก็ก็จะมีการการ เลี้ยงอาหารนะครับนักเรียนนะครับที่มารวมกิจกรรม <coughs> วันนี้นะครับนี่ก็เป็นวันนี้นะครับท่านผู้ว่าแกติดราชการนะครับก็หมอไปรอง จีรศักดิ์ชัยฤทธิ์นะครับวันนี้แกตอนเช้าหัวเช้านี้ตอนนี้แกไปเป็นประธาน เปิดกีฬาที่ พรูพรีเฮ้ยทาชี ทาชีพรูพรีไหมผมไม่แน่ใจนะครับ
ไม่ใช่ครูบีไม่ใช่ครับ
ทาชีทาชีของของโรงเรียน ของของของกลุ่มอะไรสักอย่างนะครับแต่ว่าทาชีเครือข่ายทาชีแต่ว่าแหละครับก็วันนี้แกไปเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับ <coughs> อ่าก็เดี๋ยว อ่าตอนนี้เราก็มา แลกกันทีนักเรียนทักคนหนึ่งอาหนุยมานั่งตรงนี้มามานั่งแค่ๆตรงนี้ที่สัมผัสคิดนี่ลูกศิษย์ของท่านพ่อมีศักดิ์นะครับนี่พ่อพามา แนะนำตัวเองนิดหน่อย ชื่ออะไร
ชื่อเด็กหญิงฑิฆัมพร ชินรัตน์
แหล่งตายเป็นไหมเออ
ชื่อเด็กหญิงฑิฆัมพร ชินรัตน์
อ่า นะครับอันนี้อยู่ชั้นไหนอะลุย
ม.สองค่ะ
มสองนะปันเพื่อนบางอยู่ที่โรงเรียนนี้เอ่อเรียนหนังสือบ่ายใจไหม
ภายใจค่ะ
กับพอบันเมื่อมั่งนินทาเลยดังๆให้พอได้ยินดิ ดีไม่ดีพอนี้
ดีค่ะ
ดีมากเลยเก่งมากนะครับพอนี่เก่งมากนะครับอ่าถึงเอ่อตอนนี้เป็นนักกรีฑาของโรงเรียน
ค่ะ
ตอนนี้แข่งระดับเป็นตัวเคยเป็นตัวแทนในระดับในมั่งอ่ะนะ
เคยเป็นตัวแทนจังหวัด
อ๋อจังหวัดเลยนะ
กันค่ะ
ไปได้เรียนนะเลย
ไม่ได้เรียนค่ะ
ยังไม่ได้เรียนทีแต่ว่าปีนี้ไปแข่งละไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
เราไม่แน่ใจแต่พันเพื่อก็เอาลองดูนะครับกีฬาเป็นสิ่งที่ดีถึงเรื่องเรียนนะครับตอนนี้หน่วยคิดว่าจะเรียนไปถึงไหนพันเพื่อ
ก็
ตั้งใจไปพันเพื่อ
อยากไปเรียนการอาชีพค่ะ
อ๋ออยากจะไปเรียนสายอาชีพนะครับชอบไปได้ลูก
ชอบพาณิชย์
อ๋อชอบขาค่ายนะเออก็ดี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 เอาไว้ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้นะอ่านะครับก็ขอบใจมากลูกไปไปไปนั่งที่ที่เดิมไปนั่งที่เดิมอ่านั่นก็ เป็นส่วนหนึ่งนะครับของนักเรียนที่มารับทุนก็ลืมถามว่ารู้สึกผันพรื้มั่งมารับทุนวันนี้อ่าตอนนี้เราก็เห็นละดีเจทัชมาศนะครับเดินน้อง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 มาแล้วนะครับนะดีเจทัชมาศนะครับมาแล้วนะครับมามาครับอ่านี่เลยกับน้องกัญจนานะครับคุณช่วยนะครับหัวหน้า หัวหน้าสำนักงานฝ่ายดูแลสสถานที่ <laughs> นะครับอันนี้ก็มากันแล้วนะครับ เดี๋ยวก็คงจะมีผู้หลักผู้ใหญ่จากอสมทนะครับเดินทางมานะครับก็มากันหลากหลายนะครับ ผอ.เย้ยนะครับก็จะมาด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่า เป็น กิจกรรมนะครับที่พี่น้องทั่วประเทศ ประชาชนคนไทยทั่วทั้งประเทศนะครับที่ได้มอบเงินนะครับผ่านทางบมจ.อสมทในรายการนะครับทางช่อง เอ็มคอท สามสิบนะครับนี่ก็เป็นโอกาสพิเศษนะครับที่ ช่วงที่ตอนนั้นมีน้ำท่วมนะครับมีน้ำท่วม ถึงแล้วก็ชาวบ้านก็ช่วยกันโอ้นี่แหละครับคนไทยเราเวลาเดือดร้อนแล้วก็ไม่ทิ้งกันนะครับ ตอนนี้ดีเจทัชมาศคนช่วยได้ตากลองจับกลองไปเห็นนี่ตานี่ตะกี้ติงอ่านะอ่านะครับช่วยมากเลยครับนี่ก็เออเออมาแล้วมาแล้วส่งเสียงมามาแล้วนะครับ <laughs> นางก้อน เออเออนะครับทีนี้ เออเวลานะครับเวลาก็ยังพอมีอยู่นะครับมีอยู่เล็กน้อยประมาณสองสามนาทีนะครับตอนนี้เราก็ติดตามบรรยากาศการมอบทุนการศึกษานะครับให้น้องแซมนะครับน้องแซมช่วยเดินกันไปดูบรรยากาศตรงอื่นๆบ้างนะครับว่าผันพลื้นะครับอันนี้เราก็เดินไปที่
สวัสดีนะคะคณะคุณครูและก็คณะผู้บริหาร
ตอนนี้ ทางโรงเรียนก็โฆษกก็ประกาศ
นักเรียนที่มา
นะครับตอนนี้ก็มีการประกาศ
รับทุนการศึกษาในวันนี้นะคะ
มาที่นักเรียนนี่ครับมาจากโรงเรียนไหนครับ
ก็ขอยินดีต้อนรับนะคะทุกท่าน
โรงเรียนท่าชนะค่ะ
ฮะ
ที่มา
โรงเรียนท่าชนะ
ร่วมงาน
แรงใต้ด้วยแรงใต้ต้องส่งเสริมในการแรงท้องถิ่นนะครับโรงเรียน
อีกสักครู่เราก็จะได้
โรงเรียนท่านะ
หาชนะนะครับอยู่หมอไหนครับ
ก็
มหกค่ะ
ก็จะเริ่มที่จะในการเข้าสู่พิธีการมอบทุนการ
มหกวันนี้มารับทุนการศึกษานะครับรู้สึกเหมือนเพื่อมั้งครับวันนี้
นะคะ
ดีใจ
รู้สึกดีใจค่ะ
อ่านะอ่าซึ่งทุนที่ได้นี่เราจะเอาไปทำเพื่อลูก
ค่ะ
เอาไปใช้ใน
สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะขออนุญาตเรียนของอาจารย์นะคะ
การซื้ออุปกรณ์การเรียนช่วยเหลือพ่อแม่
โอ้
แต่อย่างใดนะคะ
นะครับเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะลุงนะอ่านะครับอันนี้เอาสักคนหนึ่งนะครับอันนี้มาจากถาชนะเหมือนกัน
ไปตรงนี้เพื่อได้ สอง สองตัว
อ๋อชื่ออะไรกันลูก
ชื่อนางสาวนฤมลฉิมจานค่ะ
ดี สถานที่ดี
อ๋อถึงเนี่ย
บรรยากาศดีอาหาร
นางสาวกัญญารัตน์ พลกา
อ่าครับครับอ่านะ
ดีผอ ดีคณะครูดีทุกอย่างเลยค่ะ
อันนี้ก็ อ๋อ
จากการที่เราได้เตรียมสถานที่
อ่าเดี๋ยว รู้สึกว่าเสียงโฆษกในห้องประชุมนะครับ
แต่วัน
ยับดังแล้วดิ
ใช่ค่ะนะคะที่อสมทได้วางแผนนะคะมาเป็นคันรถเลยนะคะแล้วก็พวกเรา
ยับดังแล้วทีนี้เราก็ยับมา ไหว้ ไหว้ไหว้อะไรอ่ะ ไหว้ ที่วิทยาลัย
และ
อาชีวะนะครับวิทยาลัยอาชีวะนะครับตอนนี้
ที่จะให้ความสะดวก
ทางท่านอาจารย์นะครับ
ต้อนรับ
อาจารย์ครับ <laughs> ได้สัมภาษณ์อาจารย์ทักคนนะครับ
นี้
ตอนนี้ทางสถานีเรากำลังออกอากาศสดนะครับอ่านะครับก็ชวนพอแรงใต้ชวนอาจารย์แรงใต้แรงใต้ไม่ได้ไม่เพื่อกับแรงกลางได้ครับเพราะอาจารย์ครับอาจารย์พูดใต้ไม่ได้ก็พูดกลางก็ได้ครับ
ค่ะ
ครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ทางวิทยาลัยอาชีวศึกษา
สุราษฎร์ธานีค่ะ
สุราษฎร์ธานีนะครับวันนี้เตรียมอะไรไว้เลี้ยง
เตรียมมาเป็นสองส่วนนะคะ
นักเรียนทั้งผู้คุณครูฮะ
เตรียมมาสองส่วนนะคะส่วนหนึ่งก็คืออาหารที่อยู่ข้างล่างก็จะเป็นอาหารกลางวัน
อ่า อ๋อ ครับ
กับตรงนี้ก็คืออาหารว่างนะคะ
อาหารว่างนะครับครับอาหารกลางวันนี่เลี้ยงอะไรครับ
รับแขก จะมีผัดไทย
อ่า
กับข้าวไข่เจียวค่ะ
โอ้ดูแล้วหุ่นเนี่ยผัดไทยกับไข่เจ๊นักเรียนนักศึกษานะครับเป็นเป็นนักศึกษาสาย
สายแผนกอาหารและโภชนาการ
นี่เหมาะเลยนะครับเพราะหุ่นแบบนี้ต้องเป็นหุ่นโภชนาการแน่นอนนะครับ
ค่ะ
<laughs> ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับเอาละครับ อันนั้นก็เป็นจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีนะครับเดี๋ยวเวลาเราต้อง ลาท่านผู้ฟังในเช้านี้กันไปก่อนนะครับขอบคุณ ช่างแซมนะครับทำหน้าที่ควบคุมตากล้องนะครับแล้วก็ช่างเทคนิคที่ห้องส่งของเรานะครับวันนี้ต้องลาท่านผู้ฟังในช่วงแรกนี้ไปก่อนนะครับในช่วงอื่นๆเดี๋ยวเราก็ยังมีการบันทึกเทปรายการไปออกในช่วง ซี อี โอ Talk ด้วยนะครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
นะคะพอจบการแสดงจบนะคะก็จะเรียนเชิญ
เดี๋ยวน้องแซม
ผอ
สักสักสักแป๊บหนึ่งน้องแซมแกไปด้วยนะอีกสักสองนาทีนึงหนึ่งก็แป๊บเก็บเลยนะ
ผู้ กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ บมจสท
กลับมาครับ
อีกสองนาทีเก็บ
มอบของที่ระลึก
เดี๋ยวไปเรือ
ได้
ให้กับผู้ผ่านการแสดง
รถจะไปเรือรถ
โอเคครับ
ก็เป็นชุดกระเป๋าเด็กใต้ใส่เรียนนะคะน่ารักมากเลยนะคะ พอท่านกรรมการผู้อำนวยการใหญ่นะคะมอบของที่ระลึกให้กับชุดการแสดงที่แรกแล้วก็จะเป็นการแสดงชุดที่สองจากโรงเรียนอนุบาลสุราษฎร์ธานีชื่อชุดอะไรคะอาจารย์ ศรีวิชัย ศรีวิชัยโชว์ไหมคะ เดี๋ยวค่อยไปถามผอ ตอนนี้ไม่เป็นไรเพราะว่าจะไม่ไปถามผอนะคะ ค่ะพอการแสดงชุดที่สองเสร็จแล้วนะคะก็เรียนเชิญ ท่านเศรษฐวุฒิจันทร์วานนะซึ่งเป็นรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่นะคะบมจสท ก็มอบของที่ระลึกนะคะเป็นชุดเด็กใต้ใฝ่เรียนเหมือนกันนะคะให้กับน้องๆนะคะได้นำไปใช้ในการเรียนค่ะ แล้วก็ลำดับที่จะเข้าสู่ ช่วง พิธีการนะคะก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงพิธีการดิฉันแล้วก็อาจารย์วัชราก็จะแนะนำท่านผู้มีเกียรตินะคะทั้งในส่วนของ ผู้บริหารการศึกษาผู้บริหารอสมทแล้วก็ท่านผู้มีเกียรตินะคะพันธมิตรทางธุรกิจของอสมทที่มาร่วมงานค่ะ จะเข้าสู่พิธีการนะคะเข้าสู่พิธีการก็เริ่มจาก ท่านเขมทัศน์ภูเอกกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บมจสมทจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็เรียนเชิญ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านรองวีรศักดิ์ชัยฤทธิ์ค่ะท่านกล่าวต้อนรับในโอกาสพิเศษในฐานะที่ท่านเองมาแทนพ่อเมืองค่ะในฐานะอาจารย์สุเทพท่านก็กล่าวต้อนรับนะคะ กล่าวต้อนรับเสร็จแล้วท่านก็ให้โอวาทเลยกับนักเรียนนะคะที่ที่มารับ